ก็เอาเรื่องที่ค้างไว้ เรื่อง คิดบวก เรื่องคิดบวกเนี่ยก็มีปัญหามีคำถามนะ การคิดบวกเนี่ยเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ที่ผ่านมาก็ พูดไปสองตอน คิดบวกเนี่ยมันก็หมายถึง คิด ยังไงก็ได้ ไม่ให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา เรื่องเดียวกันเนี่ยถ้าเรา คิดในแง่ลบมันก็ทุกข์ใจ แต่ถ้าเราหา มุมมอง ที่มันไม่ทุกข์ใจ ก็เรียกว่าคิดบวก การมีปัญญาหาแง่มุม คิดไม่ให้มันทุกข์ใจเนี่ยภาษาพระเขาใช้คำว่ากุศล กุศลเนี่ยแปลว่าความฉลาด ทางความคิดที่จะไม่คิดให้มันทุกข์ใจ ก็หมายความว่าการคิดบวกเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสอนของพระพุทธเจ้า มองในแง่มุมที่ ไม่ทำให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา เรื่องนี้มีในพระสูตร คิดบวกเนี่ย มีในพระสูตรเหมือนกัน พระสูตรที่ชื่อว่า ปุณโณวาทสูตร พระไตรปิฎกเล่ม14สุตตันตปิฎกเล่ม6ปุณโณวาทก็คือ คำสอนที่แสดงแก่พระปุณณะ ในครั้งพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อปุณณะ บวชแล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมกับพระพุทธเจ้าช่วงเวลาหนึ่ง ก็มีความเห็นว่าจะออกไป เดินทางจาริกไปปฏิบัติธรรม ที่อื่น เข้ามากราบทูลลาพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ขอ ลาไปปฏิบัติธรรม อย่างต่างเมือง ขอพระองค์เมตตาแสดงธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้แก่ข้าพระองค์ด้วย พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระปุณณะดูก่อนปุณณะ นันทิคือความเพลิดเพลินพอใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าพึงพอใจเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ปุณณะ เมื่อเธอละ นันทิได้ เธอจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นันทิคือความเพลิดเพลินพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละถ้ามันหมดไปก็ หมดกิเลสนะ ไม่ต้องเกิดอีกพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระเจ้าตรัสธรรมะไม่มาก นะ พระเจ้าก็ถามต่อว่า ปุณณะแล้วเธอจะ เดินทางไปเมืองไหน ปุณณะก็ตอบว่าข้าพระองค์จะเดินทางไปเมืองสุนาปรันตะ พระเจ้าก็ถามต่อนะ เธอแน่ใจเหรอจะไปเมืองสุนาปันตะ เมืองสุนาปันตะเป็นเมืองที่ ไม่นับถือศาสนาพุทธ และคนในเมืองนี้ เป็นคนที่โหดร้ายเขาอาจจะทำร้ายเธอก็ได้ เธอแน่ใจเหรอ ปุณณะก็บอกข้าพระองค์แน่ใจ ที่จะไปเมืองสุนาปันตะ ตอบด้วยความมั่นใจต้องไปเมืองนี้ พระเจ้าก็ตรัสถามต่อนะ ถ้าเขาไล่เธอด่าเธอ ไม่ต้อนรับเธอ เธอจะทำอย่างไร ปุณณะก็ตอบว่าข้าพระองค์มีความเห็นว่า เขาด่าเขาไล่ก็ยังดีกว่า เขา ชกต่อยทำร้ายร่างกาย ข้าพระองค์ เอาแล้วถ้าเกิดเขา ชกต่อยทำร้ายร่างกายเธอล่ะ เขาชกต่อยทำร้ายร่างกายก็ยังดีกว่าที่เขาเอาหินมาทุ่มใส่หัว แล้วถ้าเขาเอาหินทุ่มใส่หัวล่ะ เขาเอาหินทุ่มใส่หัวก็ยังดีกว่าเขา เอาไม้ตี แล้วถ้าเขาเอาไม้ตีล่ะ เอาไม้ตีก็ยังดีกว่าเขาเอามีดฟัน แล้วถ้าเขาเอามีดฟันจนเธอตายล่ะ ข้าแต่พระองค์ ร่างกายและจิตใจของ มนุษย์ เป็นสิ่งไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจมีแต่โรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความทุกข์ ภิกษุหลายรูป ถึงกับฆ่าตัวตายเพราะเห็นว่าร่างกาย เป็นทุกข์ ถ้าเขาฆ่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า ไม่ต้องลงมือฆ่าด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าฟัง คำของพระปุณณะก็ตรัสว่า ดีแล้วถูกต้องแล้ว ความเห็นของเธอถูกต้องดีแล้ว เธอจงเดินทางไปเมืองสุนาปันตะด้วยดีเถิด อันนี้คิดบวกเป็นลำดับเลย เขาด่า ถ้าเราโดนด่าเราก็จะรู้สึกว่าทำไมเขามาด่าเราเราเป็นพระอุตส่าห์มาปฏิบัติธรรมไม่ได้คิดทำร้ายใครยังมาด่าเราอีก กลับดีกว่า เราคิดลบก็เป็นอย่างนั้น หมดกำลังใจไม่ไปแล้วโดนด่าโดนว่า แต่ปุณณะไม่ใช่ปุณณะคิดอีกอย่างหนึ่งคิดบวก เขาด่าก็ยังดี ดีกว่าเขาเอาหินเขวี้ยงใส่ อันนี้คิดอย่างนี้มีกำลังใจต่อด่าก็แค่ด่าไม่เป็นไร เขาหินเขวี้ยงใส่ก็ไม่เป็นไร ยังดีกว่าเขาเอาไม้มาตี เขาเอาไม้มาตีมันไม่หนีด้วยนะไม่คิดจะหนีนะยังดีกว่า เขาเอามีดมาแทงมาฟันใส่ ตายก็ได้ก็ดีเหมือนกัน ทุกคนมันต้องตายอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา ร่างกายนี้ก็ไม่ได้เป็นของที่น่ายึดถือเอาไว้ นี่คือเรื่องของคิดบวกในพระไตรปิฎก ปุณโณวาทสูตร ก็เท่ากับว่าเรื่องของการคิดบวกเนี่ยมี ในพระไตรปิฎกถึงจะไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัสโดยตรงแต่ว่าเป็นคำของสาวกที่พระพุทธเจ้าให้การ รับรองว่าถูกต้องถูกต้องแล้วดีแล้วปุณณะ ในพระไตรปิฎกก็มีหลายพระสูตรแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเองหรอกเป็นคำของสาวกแต่ว่าได้การรับรองจากพระพุทธเจ้าว่าถูกต้องแล้วดีแล้ว ก็ถือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน